ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศ ทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบหก ประเทศทั่วโลกนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูเส้นนะครับ ที่เรียกว่า เส้นวาสนานะครับที่ดีนะครับ เส้นวาสนาที่ดีนะครับ เส้นจะขึ้นจาก นะครับบริเวณเนินจันทร์นะครับ แล้วก็วิ่งเข้าหาในส่วนของ บริเวณนิ้วกลางหรือเนินเสานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับ โค้งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตัดในส่วนของเส้นสมอง นะครับ ตัดในส่วนของเส้นใจนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นมา ทีนี้ก็จะแตกเป็นลักษณะของตรีศูลนะครับ ลักษณะตรีศูลนะครับ ตามตำรับตำราถือว่าเป็น อาวุธนะครับของพระศิวะนะครับ เทพเจ้าฮินดู ซึ่งลักษณะตรีศูลนะครับ ขึ้น จุดที่สำคัญ นะครับ หรือเนินที่ดีเนี่ยก็จะส่งผลให้ ชีวิตนะครับ ดีราบรื่นนะครับ มีความสำเร็จต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะวาดเส้นให้ชัดๆนิดนึงนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นลักษณะ ลายมือลายเส้นที่ดีนะครับ ตามตำราโหราศาสตร์โบราณ หัตถลักษณ์หรือหัตถศาสตร์เนี่ยแหละถือว่าเป็นลักษณะเส้นที่จะทำให้บุคคลผู้นั้นมีความก้าวหน้า เรื่องของหน้าที่การงานนะครับ นี่ก็คือเส้นวาสนานะครับ เส้นวาสนา เดี๋ยวเขียนกันนะครับ เดี๋ยวจะลืมนะครับ เส้นวาสนาที่ขึ้นจากในส่วนของ เนินจันทร์นะครับ ถือว่าเป็นลักษณะ ลายมือลายเส้นที่ดีนะครับ ตามตำรับตำรา โหราศาสตร์โบราณนะครับ หัตถลักษณ์หรือหัตถศาสตร์เนี่ยนะ ชีวิตจะมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับ อันนี้ก็คือเส้น วาสนาที่ดีนะครับ ทีนี้ก็มาดูเส้นหลักก่อนนะครับ เส้นหลักในลายมือของเราก็จะมีลักษณะของเส้น ชีวิตนะครับ จุดกำเนิดของเส้นชีวิตนะครับ ดูให้ดีก็คืออยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยแหละ เป็นร่องกลางลงมานะครับ แล้วก็ ลักษณะของเส้นนะครับ ก็จะวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ เส้นนี้นะครับ ในส่วนของศาสตร์การพยากรณ์หรือทำนาย นะครับ เส้นชีวิตนะครับ หากใครเส้นชีวิตยาว ก็ให้บ่งบอกถึงชีวิตที่ยืนยาวแล้วครับ อายุยืนเนี่ยแหละอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปลักษณะนี้นะครับ แต่เส้นที่ดีนะครับ ตามตำรับตำรา เส้นของเขาจะไม่ขาดนะครับ ไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ ถือว่าชีวิตในราบรื่นนะครับ ชีวิตของเขาจะไม่มีอุปสรรค เกิดขึ้นนะครับ กับตัวเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเส้นที่เรียกว่า เส้นชีวิตนะครับ ถือว่าเป็นตำรับตำราที่ดี อีกตำราหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่ บุคคลหรือแล้วแต่ความเชื่อนะครับ เป็นเฉพาะความเชื่อเฉพาะกลุ่ม บางคนอาจจะเข้ามาแล้วก็อาจจะบอกว่า ไม่เชื่อนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ นานาจิตตังนะครับ เราไม่สามารถที่จะบังคับให้ทุกคนเชื่อได้ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของเส้นนะครับ ชีวิตที่ดี ก็คือจะไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ ถือว่าชีวิตได้ราบรื่น ส่วนเส้นที่สองนะครับ เส้นหลัก เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นสมองนะครับ เส้นสมอง บางคนก็มีลักษณะของเส้นสมองที่สั้นแบบนี้นะครับ เส้นสมองสั้นหมายถึงอะไร สมองสั้นก็หมายถึงความคิดความอ่านปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดนี่แหละ ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ใครมีลักษณะของเส้นสมองที่ยาว ลักษณะนี้นะครับ แสดงว่าเป็นบุคคลนะครับที่มีมันสมองดีนะครับ เรียนหนังสือเก่งนะครับ ถ้าเป็นเด็ก นะครับ อันนี้ก็คือเส้นสมองนะครับ เส้นแรกก็คือเส้นชีวิตนะครับ เดี๋ยวจะได้ไม่งง อันนี้ก็คือเส้นชีวิต เส้นชีวิตก็บ่งบอกถึงลักษณะของการดำเนินชีวิตนะครับ เส้นนี้ก็คือเส้น สมองนะครับ เส้นสมอง เส้นสมองนะครับ แล้วก็เส้นที่สามในเส้นใจ อยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ ลักษณะเส้นใจ หรือเส้นจิตใจเนี่ยลักษณะก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ บางคนอาจจะมีเส้นใจที่สั้นแบบนี้ เส้นใจที่สั้นนะครับ ถ้าพูดถึงตามตำรา แสดงว่าเป็นบุคคลที่ ชี้ใจน้อยนะครับ น้อยใจเก่งนะครับ ถ้าลักษณะของเส้นใจที่สั้นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า ใจน้อยเก่งนะครับ แต่ถ้าใครมีเส้นใจที่วิ่งเข้าหาเนินพฤหัส เนินพฤหัสบ่งบอกถึงเนินแห่งอำนาจวาสนาบารมีนะครับ ซึ่งปลายเส้นใจเนี่ยวิ่งเข้าหาเนินพฤหัสแสดงว่าบุคคลผู้นั้นนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะ ได้เป็น เรื่องของเจ้าคนนายคนนะครับ อันนี้ก็คือเส้นใจนะครับ เดี๋ยวจะงงกันนะครับ อันนี้เส้นใจ นี่นะครับ ลักษณะ อันนี้ก็คือเส้นชีวิตนะครับ เดี๋ยวจะได้ไม่งง เส้นชีวิตนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเส้นสมอง อันนี้ก็คือเส้นใจนะครับ นี่ครับ จะมีสามเส้นหลักเนี่ยแหละ แต่ทีนี้เนี่ยมาดูลักษณะของเส้นนะครับ ที่วิ่งจากเนินจันทร์นะครับ วิ่งตัดเส้นสมอง วิ่งตัดเส้นใจนะครับ แล้วเป็นลักษณะตีศูนย์นะครับ อยู่ตรงเนินเสานะครับ หรือใต้นิ้วกลาง การพยากรณ์หรือทำนายเขาบอกว่าหนึ่งนะครับ จะเป็นบุคคลที่มีเงิน ทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ ลักษณะข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองเขาบอกว่าจะร่ำรวยเงินทองครับ ทรัพย์สินเงินทองมากมายนะครับ สาม จะประสบ ผลสำเร็จนะครับ เรื่องของหน้าที่การงานที่ดีนะครับ มีหน้าที่การงานที่ดี ข้อที่สี่นะครับ จะเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงานนะครับ ทำงานไม่ว่าจะเป็นราชการนะครับ ห้างร้านต่างๆ หรือเป็นพนักงานก็จะ เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงานนะครับ ข้อที่ห้านะครับจะมีความสุข นะครับทางด้าน การงานและก็การเงิน เพราะว่า ในส่วนของเนินเสาเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินนะครับ ยิ่งแตกเป็นตรีศูลยิ่งดีนะครับ ตามตำราก็จะถือว่า จะมีความสำเร็จนะครับ เรื่องของเงินเรื่องของทองเนี่ยแหละแล้วก็หน้าที่การงาน ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ